จะมีลาภอายุเท่าไหร่และธุรกิจของตัวเราจะเดินได้อายุเท่าไหร่เราจะมีเคราะห์เท่าไหร่ มีมืดมีสว่างเกิดแก่เจ็บตายเป็นคู่กันก็เหมือนพระอาจารย์เนี่ยล่ะนั่งคนไข้มาก็เตรียมตัวเร็วๆหงายท้องตึ้มเลยนะไม่คาดคิดมันมีเนี่ยเวลาที่มันจะเป็น
เนาะ
เออก็ นาดีนะถ้าคนอื่นอ่ะถูกเดี๋ยว
กูแตกแล้วเนาะ
อืมสา
แตกแล้วตายแล้วไม่อยู่
อืม
ไป
กระบอกนางกล้อง
เออมันเป็นอย่างนี้แต่หมายเลขหกกับเลขหนึ่งตรึงใจเทวดาผู้หญิงกับผู้ชายปีนี้เขาว่าปีชงลาภปานกลาง
หลับปานกลาง
ลาภปานกลางลาภเนี่ยคือปานกลางอยากได้หลายก็บ่ได้
จ้า
เสียเอาแต่ถ้าทำธุรกิจการค้าดีพอปานกลางแต่ชีวิตประกอบอาชีพของตนไม่เจ็บไข้ได้ป่วยตกดาวพระศุกร์รหัสอธิบดีเขาเรียกว่าดาวพระเสาร์เสวยมีเทวดาอยู่ด้านหรดีกับทักษิณมีอัคเนย์เป็นตัวตั้งถามว่าลาภอยู่ด้านปาจิม มองได้ล่ะปาจิมไปเอาเด้อ
ปลากินปูบนยาปู
ตะวันตกตะวันตก
ตะวันตกปาจิมเขาเรียกลาภลอยไปทางนู้นจะได้ลาภนะ ส่วนทิศใต้ปานกลางห้าสิบห้าสิบ
ปูโชกหยกยาวเด้อ
อันนี้ส่วนตัวนะไม่ประกันใครทั้งสิ้น เย็ดฮอตอาร์โกฟอร์ดแอดฟอร์เย็ดฮอตอาร์โกฟอร์ดเย็ดฟอร์ อืม
โมนาวเราไปกี่แม่ปลาดุ้งปูจะแม่จมปลวกปลาดุ้งเนี่ย
เออกับประกันละเออนั่นก็เป็นหน้าเขาเรียกอ่ะ
จ้า
ตัวนั้นเป็นสัตว์แต่ก่อนก็อยู่ที่นี้พุ่นขึ้นนะเขาเรียกว่าเจ้าแม่
อืม
เจ้าแม่ที่จอมปลวกนั้นอย่าไปทำลายนะมันจะเดือดร้อนแต่เราก็ไม่รู้เป็นสัตว์ที่จากพื้นจากกระพี
จ้า จ้า ตกแต่งในเมียนางปูวันศีลวันพระ
เออ แต่งขันหาขันแปดแต่งบูชาบุญจ่าบุญงวยกระโฉกกระลาบ
จ้า
เออ
สาธุเว้ย
โมผลไม้โมนั่น
ก็แล้วแต่
น้ำส้มน้ำหวาน
เดียว
ครับ
ถ้าออกพี่กับน้องระวังสามสี่สี่สามนะระวังตัวนี้ที่สุดเลยนะเพราะปูให้ปสส
สาธุ ปสส
เออนี่ปิดปิด
ปสส
แปดสี่สี่
ปริศนานะปปสส
ปริศนา ปสส
ไม่ต้องโด่งดังอะไรหรอกปูก็นั่งอยู่นี้จะเข้าสี่สิบพรรษาแล้วเนี่ยนั่งอยู่เนี่ยนะไม่ใช่วันสองวันนะ
โดย สาธุ ปสสก็
ปสสอะไร
แปดสี่สี่
เอาก็
แปด
อันนั้นแล้วแต่ตีโจทย์เอา
เปแล้วแต่พิจารณาญาณปสส
ไม่ตีโจทย์เอาแต่ขอให้คนมา
แปดสี่สี่ปสส
งวดที่แล้วก็บุกมากแล้วเอาศูนย์ห้าไปตัวเดียวเด่นไปออกศูนย์ตั้งสี่ศูนย์ห้ามันจะออกอะไร
ได้
ออกศูนย์สี่
โดย
เออ
เออ
ป่าดุงยะ
แล้วแต่
ตัวเด็ดตัวเด็ด
คือ
สังกะลีป่าดุงเนา
ตัวน้อย อาปู
ของไกลลอตเตอรี่มันไว้เฮ้ย
ปุดิ้งยอเด็ดบนแน่ปุดิ้งอาจารย์นี่ไม่ใช่อาจารย์ซื้อหวยเล่นหวยนะ
อย่าเราไปเล่นเฮ้ยเราไปเล่นเราไปซื้อ
นะบอกตรงๆนะ ปฏิบัติอย่างเดียวไม่เคยเล่นหวยแม้แต่พระสงฆ์องค์เจ้ามาเอาในเต็มหมด
ปูเราก็แก้เรา
แล้วแต่โชคแล้วแต่ลาภบอกปูสาธุบุญแล้ว
อาจารย์เคยเล่นไหม เออ
สาธุสาธุ
ปูสาธุบุญแล้ว
สาธุ
ปสส
เฮ้ยปู
ผมก็ปฏิบัติมาอย่างนี้
ป สส ก็ไปเปเอา
จ้า
นะผมไม่เข้าใครออกใครหรอก
เอง ให้ปริศนาไง
ถ้าพวกท่านมีบุญพวกท่านได้ไปถูกก็บุญของพวกท่าน
ส
สาธุ
ส
าธุ
นะ
าธ
จ้า
เออเพราะ
ปสส
ุ
เรื่องอย่างนี้
ก็ให้ปสสแล้ว
ไอ้ดาวได้
ก็ไปเอา
ไอ้ดา
คำว่า
ดู
ไหน
สอง
ไม่ตัว
ป
มา
สอง
เดียวกัน
สส
สามสี่
ตัว
อะนะ
ศูนย์กี่
เดียวกัน
อืม
เออเออ
เนาะ
ภาษาเขมร
ที่ที่ว่าจอมปลวกนะ
อันนี้เขมรลงเอาซวงจีอ้อย
เออเออ
ใช่เนาะ
ปรำตะนอบ
เออเออ
เดียวกันเลยเละ
ปั๊มตะน็อก
แต่ก่อนก็
เดียวกันเลยเละๆเลย
มีจะเอาซวงกีมาโปรโปรดมนุษย์นะเขาก็
โดย โดย
อาจารย์เนี่ยซื้อไม่ได้เล่นไม่ได้เรียกไม่ได้ใครจะถูกยังไงถวายไม่ถวายไม่สนหรอกก็อยู่นั่งเหี้ยวนั่งแห้งอยู่อย่างนี้แหละแต่ผลสุดท้ายเจ็ดงวดเนาะ
สาธุ
อืม
มีคนหนึ่งมาถวายร้อยยี่สิบสี่เนาะ บุญที่สุดละได้รับปัจจัยร้อยยี่สิบสี่บาทที่นี้ว่าปูและให้ผมอย่างนี้ตลอดไปบอกเออ ทีนี้ออกหวยหุ้นหวยหุ้นนั่งอยู่เนี่ยวันละสามหมื่นสี่หมื่นได้เงินเกือบสี่แสนเฉพาะเงินถวายว่าจะไปซื้อรถเท่ๆลงมาเนี่ยหยุดเงินนี้ไม่ใช่เงินมึง เออเงินนี้กูให้มึงทำทานสร้างบุญเหลือ
อืม
แปดหมื่นเท่านั้นให้ซื้อธูปซื้อเทียน
ครับอ๋อ
สาธุ
นี่เป็นหลักอย่างนี้แต่ว่าเราก็ว่าไม่ได้เราปฏิบัติตั้งแต่อายุเดี๋ยวนี้ก็เข้าปู่นี้แล้ว
อืม
การปฏิบัติไม่ใช่ถ้าอย่างนั้นญาติโยมพระสงฆ์องค์เจ้าอาพาธเจ็บไข้ได้ป่วยก็วิ่งมาหา
ปู่
ครับอืม
มายังไงก็บำบัด
ครับ
วิธีบำบัดไม่มียานะยาปูไม่มีน้ำส้มขนมไข่
แค่ ครับสาธุ
ทำไมว่าน้ำส้มขนมไข่เพราะเป็นยาเทวดาก็บอกว่าเมื่อจับแล้วผูกเสกคืออยู่ที่พลังฤทธิ์ของตัวเรา ถ้าเรามีฤทธิ์สามารถรักษามนุษย์หายแต่เดี๋ยวนี้ถ้าใครเป็นมะเร็งรีบไปให้ห่างเด้อ
อืม
มาเวลารักษาโอ้โหบางคนก็ว่า วันสองวันไม่หายแต่บางคนก็เป็นเดือนก็ไม่หายแต่คำว่ามะเร็งมะเร็งตัวหายมีแต่ตัวตายเยอะ
ครับ
ถ้าเม็ดเลือดอาจจะร้อยล้านพันล้านก็ไม่ไม่หาย
อืม
เนี่ยผมบุญ
ปู่ปู่มีชื่อไหมครับ
อืมฮะ
องค์ปู่มีชื่อไหมครับ
ชื่อสมบูรณ์ เนี่ยอาจารย์สมบูรณ์พ่อใหญ่เนี่ยเนี่ยเนี่ยอาจารย์เราเนี่ยองค์เนี่ย
ครับ
เออเอออาจารย์
นะ
อืม
เนี่ยอาจารย์บุญมีบุตรดีนี่นี่เนี่ย
ใหญ่
หลวงปู่บุญมี
หลวงปู่เรา ที่ท่านมาประทับร่างให้ปู่อยู่ทุก้วันเนี่ยองค์เนี้ย
โอ บทมีเหมือนคนทางแถวสีขอเนาะ
บุญมี
หลวงปู่บุญมี
จำเบิร์จำเบิร์เต
สมัยก่อนเนี่ยท่านดังมากนะดังโอ้โห
ใช่เหรอ
เขาเรียกว่านายญาติโยมเนี่ยแห่กระบวนเลยแต่สมัยนั้นนี่คือปฏิบัติธรรม
ไม่นอกบ้านเนี่ยเนี่ย
ห้า
หนึ่งแต่เออห้าหนึ่งกันห้าสองเอาไว้ตัวกัน
ห้าหนึ่ง เออ
อ่าแต่ว่าห้าหนึ่งเนี่ยตัวเต็งอยู่แล้วเหมือนวันนั้นอ่ะศูนย์ห้าให้หลักศูนย์
ตัวเต็งอยู่แล้วเออ เออ
แต่ว่ามาออกศูนย์สี่
มันก็
เออปั๊มตะน็อกภาษา
แล้วจะเอายังไงอ่ะ
อืม
เขมรปั๊มตะน็อกก็สิบห้าไงเออ
โอ้บอก
บันตะนอบ
ปาตนอกสิบห้า
ไม่ฟังคำนี้
เออ
แต่ป้องกันไว้สอง
ไม่ออก
อันนี้เป็นตัวเต็งนะแต่ว่ามันจะขึ้นหรือไม่ขึ้นจะลงหรือไม่ลงถ้าบางครั้งก็ตรงเลย
ห้าไง
สาธุ
เออ
เนี่ยไอ ไอลูกหลานมันมองไม่ชัดปู่เขียนสีแดงดีกว่าปู่
ไหนละสีแดงนู่น
เออสีแดงดีกว่าปู่
นู่นเอาปึกสีแดงใหญ่ๆไหม
เนี่ยไอไอไอสมมติปืนปืนเจ้าสมมติ
มึกมึก
เนี่ยเนี่ยตัวนี้สำรองเอาไว้นะเข้าใจไหม
ไอไอไอซีบอกเฟอไอเออไอซีบอกเฟอเออ
สองห้านะไม่ใช่สองหกนะ
อ่า
เออเขียนใหม่เขียนใหม่เดี๋ยวเออ
เป็นสองห้า
สองห้า
สองห้านะเออเดี๋ยวให้ปู่เขียน
สองห้าไม่ใช่สองหกนะ
เนี่ยอันนี้สองห้านะอย่าว่า
ให้ใหม่มันไม่ชัดไงที่อยากให้ปู่เขียน
สองห้า
สองหก
ใหม่
นะไม่ใช่
นะอันเนี้ยเนี่ยนะ
น่ะสองห้า
เออเขียนให้ใหม่เลยปู่เขียนใหม่
อ่า
อืม
เขียนเอาทำไมเลยอ่ะปู่เออ
อ่า
โอ้ชัดแล้วไกลแล้ว
เออเนี่ยเขียนทำไมดีเหรอ
อืม
ผมก็เออแม่อาจารย์ปู่นี่แม่แน่นอนเนาะผมโอ้
จะให้ปูให้ปอ ปอสอสอ
ศรัทธาศรัทธา
อ่า
เออ
เออหมู่ผมก็เออพันจีพันเจ้าไอ้ไอ้ทักไล่ไอ้จริงแวะเจ้าเนาะปู่เนาะเนาะเนาะปสส
ปสห
ขายลงอันปอสอสอ
อี
อันนี้สามตัวเลยนะ
อีปรออีปรอ
ปสหแน่
เอาห้อห้าห้อหกแล้วก็สอ
เออมอมีห้า
ปส
สองสอ
สอ
สแน่ปสห้าแน่
สามสอสี่แต่จะจับเอาตัวไหนอันนี้เป็นปริศนานะนี่ของปูสวงนะ
ปริศนา
ปู่สวงบอก
หลวงปู่สวง
เออปูสวงถ้าปูสวงมันมีเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เราก็ไม่ยืนยันดังขึ้นมาใครลำบากอาจารย์ลำบาก
โดย อันนั้นหลวงปู่สวงมีให้ปริศนานะปอ อืม
ปริศนา
ใช่
นะ
หลวงปู่สวงให้
ปริศนา
บสห
ปริศนามีปอมี
ปสห
ปอนี่คือแปด
สอมีหอ
ปสห
สอนี่คือห้าหอ
มีห้ามอปอส
มุนมุนเออ
เออ
ได้
ใช่
หกหนึ่งสี่ห้าหนึ่งแปด
เขาไม่ให้พูด
บ่เว้าบ่
มันจะเคลื่อนมันจะเคลื่อน
มันจะเคลื่อน
สาธุปู
อ๋อเอาบ่เว้าดอกว่าซั่นสาธุ
ประกาศดอเออแม่สิกาแต่โชคลาภไอ้กำลังเริ่ม
จ้า จ้า
โอ้
บนสถานที่ประกาศมาแต่งขันหาขันแปดเด้อบัตรสมาคารวะขัน
จ้า
ครับ
จุยเจ้าก็ต่อไปหนุ่งซออ่อน
จ้า
ซอธรรมชาติ
อ๋อจ้า
เบี้ยวมนอดาเออ
ด้านให้มุดสาธุปู
มีแต่พวกมีแต่คนปึกปึกอะปู
ปึกละจังให้มันฉลาดแน่
หายฉลาดเนี่ยเขียนตัวมันเลยมีแต่คนโง่ๆ
อ่า หนึ่ง
เอา
นี่
สติ
ได้ชนะ
เออมี
อ่า
แปดสี่หกจ้า
แต่ก็ การหนึ่งก็แต่คนโง่ๆเอ้ย เอ้ย เอ้ย
อ่าครับ
ฮะ
ให้ปู่เขียนให้
เออเจียเองโกนเจียเองเจียเองอันนี้ละออเฮ้ยอาคอม
เออ
สาธุ
นกเกียอ้อยอาคอม ไม่ได้แต่อาคอม
แต่งานเลาะแต่ละอ้อละอ้อปู
อะคอมบอย เซลอยทำไม
แล้วเกิดปีอะไรล่ะ
เออ
ผมเปิดปีละปีละกาครับ
ปีละกาอืมปีละกายังปีชงอยู่นะ
ปีชง
เออ
นะปีละกาไก่วันแต่มามาไฟทำก็ลูกศิษย์เราอีก
แต่แบบ เออเออเออ
มาศึกษาตั้งแต่สมัยนั้น
ก็มาบูทำมาบูทำแล้วปูเอาปูบูทอันเฮ้ยบูทำ
เออ
ก็
บุญ
เป็นลูกศิษย์
มาบวชที่นี้แหละนั่นน่ะ
ปูปะเนง
อื
อ่า
ม
ก็ลูกศิษย์ปูเฮ้ย
แต่
เป็นจะได้ง่ายๆนะ
แม่แม่แม่
ต้องบำเพ็ญ
ลวดได้ใช้เทียนนะพ่อปูตู้
รถไอ้นู่นทั้งนู่นทั้งหลัง
แต่ที่นี้ไม่มีอะไรมีแต่องค์พระ
ใครอ่ะ ตู้ มีแต่เทียน
อย่างอื่นไม่ได้เรียนเรียนทำตัวเดียวเอาทำเป็นหลักเลยมีมันออกจมูกงูเนี่ยมันกินเร็ว
อืม
นะนี่สามารถแก้สารพิษได้
เคมีแค่เคมี
เออเคมีตอนนั้นเอางูจะรู้เลยถ้ามีมะนาวอยู่ที่ไหนยังไงก็ไม่กัด
ครับ
มะนาวสามลูก
ตัวนี้เป็นยาแก้อาถรรพ์
ไม่ไม่ตัวตัวนี้เป็นยาแก้
แก้ยาแก้พวก
ยาแก้
นี่มะนาวสาม
พวก
แก้
ลูก
พวก
ถอนพิษ
ครับ
เม็ดข้าวเราเจ็ดเม็ด
เออ ข้าวสารเจ็ดเม็ดยาให้หัก
ข้าวสาร
อืม
ยาให้หักช่วยคนได้ผีปอบเขาก็ใช้ไปโลด
สารมี มีเป็นเม็ดเม็ดเลยนะ
ทำยังไงอีกครู
ข้าวสารอ่อนจ้าบ่หรือยังไง
ไม่ข้าวสาร
แช่
ลอง
แช่ในน้ำ
แช่ในน้ำ
โอ้แช่ในน้ำแล้วก็ครึ่งครึ่งมะนาว
ในน้ำกับมะนาวสามลูก
เออมะนาวในครึ่งให้มันอ่อนอ่อนเสร็จแล้วเราแช่แต่ว่า
ไปลวกให้น้อย
แล้วดื่มน้ำ
น้ำนั้นเราลินออกแล้วก็ให้เขากิน
แล้วก็ดื่ม
อ๋อสาธุ
อืม
วันนั้นกรุงเทพกรุงเทพมาที่อุทุมพร
เราทำ
เขาก็มาดูอย่างนี้อันนี้คือ
มาแล้ว
ไป
ปีล
ปลัม
เทียน
สามห้าสอง
ตีล
หนึ่งสองสี่สาม
บูน
หนึ่งสอง
ห้าสอง
นี่ให้หกตัวนะลูกเอากี่ออยนะ
สี่กับสามห้าสอง
อ่
อะไร
นะจ
าเขียน
นะ
ดไว้จดไว้
เขียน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 
เอ
ปู่ลงแล้วอ่ะ
เนี่ยอ่ะ
จดไว้จดไว้เดี๋ยวไปหาลอตเตอรี่เล่น
อันนี้ถามว่าเคยดังไหมไม่มีที่จอดรถอาจารย์ได้อะไรอาจารย์ก็นั่งเหี่ยวนั่งแหงอยู่อย่างนี้ละ
อาจารย์อูบอกปู
เดี๋ยว
อ๋อ
นี่ถ้าบุญพวกท่านพวกท่านไปก็สำเร็จผมก็ไม่รู้เบื้องบนเขามาบอกผมอย่างนี้ผมก็ไม่รู้แค่บอก
เดี๋ยว
นับอ่ะมุยปีลไปบุญ
เดี๋ยวเดี๋ยวเนาะเนาะอ่ะปู
ทอนมุย
เนี่ย
มู
หนึ่งสองสี่สามห้าหก
อ่าเนาะมูยุบ่
ชอบจุกจิก
หนึ่งสองสี่
เออ
สาม สามเนาะ
สามนอปู
รำ รำ
รำมาเซิง
รำสามห้า
รำมาเซิง
สองนี่บ่
ทอนมุย
เออนั่นแหละล้อ
โดย
เป๊ะ
นะ
โอ้
ตัวเลยหนึ่ง
น่ะ
ผมว่าแล้ว
สองสี่สามห้า
เป๊ะๆเลยนะ
ผมรออย่างนี้นี่ผมรออยู่นี่
เออ
สาธุปู
ผมรอตัวนี้อยู่นี่
เป๊ะๆเลย
เอาดูทุกคนเก็บ
เป๊ะๆเลย
มุยพิลใบ
ไว้เก็บไว้อย่า
เก็บไว้
บุญปลำ
เก้า เนี่ยนั่งอยู่เนี่ยทำนาเจ็ดสิบไร่
อืมคนเดียวบ่
นะ คนเดียว
คนเดียวฮะปูทำคนเดียวเหรอ
อ๋อ
หมดไหมเลยเนาะ
อ๋อ
อืม
เก่งเนาะ
อ๋อ
เออ
เก่งได้ต้องไปคนเดียวใส่
เก่งไหม
เลย
ดุยไป
ตัวเบิ้ล
ตัวเบิ้ล
สอสอเบิ้ล
เออสอสอตัวเบิ้ล
ตัวเบิ้ลตัวเบิ้ล
อันนี้ถ้าเลขคู่
ทำให้คู่
เลขคู่นั่นแหละ
เออง่ายๆนี่ไปบอกชาวบ้านทั่วไปเลยบอกได้ว่าสอสอเด้อคันเบิ้ล
นี่เขาเรียกเลขคู่ สอสอมีอะไรมีหลายอย่าง
สอสอก็
สาธุปู
สอ
สอสอกับสัตหีบตี
ซอซอ
มี
สอสอสองสอง
สอสอก็มีหลายอย่างนะสอสอ
สอสอมีสี่สี่สามสามสองสอง
มีสาสี่สี่สามสามสองสอง
เออ เออแต่มัน
มันมีสามอย่างมีสี่สี่สามสามสองสองมันบ่สูง
แต่มันบ่สูงเพิ่นว่ามันบ่สูง
ก็บอกไว้ระวังสามสี่สี่สามให้ระวังที่สุดถ้าไม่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 เบิ้ลนะระวัง
กระสองสอง
ลงลง
ตัวนี้
เออระวังเออลอง
ลงลงลงมา
สำรองน้ำ
วงกลมไป
ลง
สำรองน้ำวงกลมไป
เลยตัวนี้วงกลมไปเลยนะ
ลง
สอ
เลยนะ
ลง
เออ
สอ
มา
วงกลมมาไว้
เออ
สีแดงนะ
เออนั่นพิเศษอันนี้ถ้าไม่เบิ้ลนะ
นั่นแหละมันพิเศษ ถ้าไม่เบิ้ลนั้น
เออทำให้เบิ้ลเออ
เออ
ถ้าไม่เบิ้ล
ทำให้เบิ้ลออก
ได้ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งได้แน่ปูนอนแล้วแน่เราเต้มาให้เลี้ยงบวย
เออเออ
เอาที่บวยเด้อ
ไอ้จิบอยเปิดเตะแหน่ไอ้จิ
ไอ้บวยเด็ก
วัน
ไม่แน่
นี่
นั้นอ่ะ
เราแล้ว
อ่ะ
มาให้เลี้ยงแน่เลย
เนี่ยเนี่ยพวกท่านไปหาไม่เจอแต่เจอท้ายอยู่แต่ว่าคนที่เจอมีอยู่แววมันมี
บวยมา
อยู่ตรงไหนอยู่เขตไหนบุสาธุสาธุ
ทุกคนดีทุกคนนะ
จ้าจ้าจ้า
สาธุ
ปูยืนยันได้นะสี่สองกับห้าสองปู
เฮงเฮงเลยเนาะ
ดูซะ
กล้ายืนยันเลยนะ
กล้าเออกล้าอย่าง
อ่
นะ
สี่สอง
เออ
า
กับห้าสอง
เอออันนี้ของปูนะปูเขาให้แต่ต่องวดมาแล้ว
ของปูได้ปูให้แล้ว
ครับ
แต่ตัวนี้ลูกเอากี่มา
เก็บมาปรับ
ตะกี้มาปรับอ่ะเขาว่าอะไรหนึ่งสองสี่
ปรับ หนึ่งสองสี่
สาม
ห้า
ห้าสอง
ห้าสอง
โดย
ตัวนี้
ช่วงท้ายนี่ปู่ก็ทิ้งท้ายสำหรับคนชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภอยากให้ปู่เตือนให้เขาหน่อยนะ
เลข อันนี้เรื่องโชคลาภนะเวลาดวงขึ้นนะทุกคนแต่ก่อนนะปูดังนะมีที่จอดรถไหมเนี่ยถามเนี่ยมีแต่คนมาเฝ้าเลยและปูนั่งอะไรนั่งอยู่นี่นั่งเหี่ยวนั่งแหงถือห้าบาทนี่โอ้ยบ้านนอนเฝ้าคนถือเป็นพันสองพันพวกรวยๆทั้งหลายเขาไม่มาไอคนที่ห้าบาทเนี่ยปูไม่ได้พักผ่อนนะ เอาสามเดือนเนี่ย
อืม
แต่ว่าดังบ่ดังตำรวจจะมาหมดนะพวกอะไรไม่เท่าบุญถ้าบุญวันนี้พวกเองมามีโชคมันก็มีจริงนะ
ครับ
เออ
โชคได้โชคนะอืม
เออ พวกท่านไม่ได้มาเอาอะไรอะไรก็ไม่ได้มาเอา
โอ้ ยโชค
เออ
ก็พยายามขอ
ปูแน่
เอาแต่โชคอย่างเดียว
ลาภ
สาธุปู
เออ
เอาแต่โชค
หุ้นนั่งอย่างนี้ล่ะเนาะคนที่มานับเงินว่าผมแค่นับเนี่ยผมเอาไม่เยอะไม่มากละเอาวันละสามพันห้าลดให้รีบลดตามบ่แม่นว่าเป็นพระเอกตลอดเด้อยามดวงมันขึ้นก็รีบเอาแน่คันดวงบ่ขึ้นก็อย่าไปเสี่ยงเพราะตัวนี้เราเรียกว่า เป็นพามืด แมนอยู่ เห็นว่าบางคนนี่ถือมาเท่าไหร่ละถือจนผมก็อยากว่าแม่บ้านเนี่ย แต่ก่อนน่ะเขาซื้อนะ แต่ผมนั่งอยู่นี้ผมไม่ให้ซื้อ แต่แม่บ้านเนี่ยบอกเคยได้เงินแสนก็ได้เงินแสนเนาะมีแต่รถเก๋งมาอุปถัมภ์เพื่อทำ